สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงครูพาทำวันนี้คุณครูปราณิสาจะมาสอนเด็กๆพับกลีบเล็บครุฑค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องเตรียมใบตองตานีค่ะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดขนาดเพื่อให้ใบตองของเรานะคะ มีขนาดที่เท่ากัน โดยวันนี้คุณครูจะใช้ความกว้างนะคะ 2 นิ้วครึ่งค่ะ เราจะฉีกแบบนี้นะคะ จนครบตามจำนวนที่เราต้องการ จากนั้นเราจะตัดนะคะให้มีความยาวที่เท่ากัน โดยวันนี้นะคะ คุณครูใช้ความยาว 2 นิ้วค่ะ เราจะตัดนะคะให้มีขนาดที่เท่ากัน วันนี้คุณครูจะใช้ใบตองทั้งหมด 25 ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการพับกลีบเล็บครุฑกันค่ะ อันดับแรกค่ะนำใบตองมาพับครึ่ง บีบให้เกิดรอยนะคะ เราคีบใบตองออก จากนั้นพับเฉียง 45 องศา เราจะเริ่มพับด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นพับสันทบเฉียงลงมาให้ชิดเส้นกลางใบตองทำข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความถนัด จากนั้นเราจะใช้แม็กนะคะ โดยการยึดติดและทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นชิ้นงานสำเร็จค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูปณิสาขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ